จ๊ะเอ๋นะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้ครูนาถจะพาเพื่อนๆทำไข่จ๊ะเอ๋นะคะ ก่อนอื่นเราไปตัดกระดาษสีขาวนะคะ รูปทรงเป็นลูกไข่เป็ดอย่างนี้แต่ว่าทำเป็นใหญ่ๆนะคะทุกคน นี่ข้างบนก็จะเป็นมนๆเล็กๆนิดนึงแล้วก็ลงไปฐานก็จะเป็นใหญ่ๆนะคะสอง ชิ้นนะคะ แล้วก็ไปตัดรูปไข่สีเหลืองนะคะ ทุกคนเล็กลงมานะคะ ขนาดเล็กลงมาสองอันเหมือนกันนะคะเพื่อนๆสองชิ้นนะคะ แล้วก็ไม้ตะเกียบหนึ่งอันค่ะ เราได้มาเรามาวาดให้เป็นรูปฟันปลาข้างบนก่อนนะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ จากนั้นให้เราตัดเลยค่ะทุกคน ตัดออกนะคะ ตัดออกเลย เอาใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะ ตัดออกแบบนี้ พอเราตัดออกแล้วนะคะ ให้เราเอามาทาบลงกับอ่าอีกอันหนึ่งนะคะ ชิ้นส่วนหนึ่ง ทาบอย่างนี้ พลิกด้านไหนก็เอาด้านนั้นนะคะทุกคน แล้วก็ตัดออกเหมือนเดิมค่ะ ออกเหมือนเดิม เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ ชิ้นส่วนแบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆให้เราใช้ไม้ตะเกียบเหลาๆเป็นแบนๆนะคะทุกคน แล้วเราก็ ติด อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่ง ประกบอย่างนี้ ประกบเข้าไป แล้วเอาไม้ตะเกียบนะคะ อย่าเพิ่งให้มันแห้งสนิทนะคะ เอาไม้ตะเกียบ นี้อย่างนี้ไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็กดลงให้มัน เข้ากันนะคะ กดลงแบบนี้เลย ให้มันติดกันนะคะเพื่อนๆ ให้มันติดกัน ให้มันอยู่อย่างนี้นะ ติดกันแบบนี้ จากนั้นเราใช้ ตัวนี้นะคะ ประกบกันค่ะทุกคน ประกบกัน ประกบกัน อันนี้ก็ติดกาวหน่อย แต่ว่าเราจะประกบแบบไหนคะ ประกบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เอาส่วนนี้มาประกบตัวนี้ ให้มัน ติดกับไข่สีเหลือง แบบนี้ ติดกับไข่สีเหลืองแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะให้เราเอามา ลงใส่อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะ แล้วก็ติดกาว ส่วนริมๆนะคะ ติดกาวเลย นี่ ติดกาวส่วนนี้นะ แล้วก็เอาตัวนี้ประกบลงไปค่ะ เอาส่วนนี้ประกบลงไป แล้วเราก็กดลงให้มันติดกันเลยนะคะ กดลงให้มันติดกัน ติดกันนะคะ ใช้มือกดเลย มันก็จะอยู่เนาะ มันก็จะคีบออกอย่างนี้ได้นะคะ ทุกคน เรามาแต่ง หน้าเจ้าไข่ด้วยตาวิ้งวิ้งของเรา นี่ ใส่ตาเข้าไปเลยค่ะ รับรองว่าเราเอาสีตัวนี้ไปทำนะคะ เด็กๆจะชอบมากเลย หัวเราะชอบใจเลยล่ะค่ะ เวลาคุณครู เอามาสื่อเนาะ เอามาแสดงให้เด็กๆดู รับรองว่า <laughs> เด็กๆหัวเราะชอบใจ นี่เราก็จะได้ไข่จ๊ะเอ๋แล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกเล่นมันนะคะ อ่า ขึ้นไปขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่จ๊ะเอ๋